สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับเรายังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำในหลากหลายแง่มุมมาฝากกันนะครับวันนี้จันทร์ 27 ตุลาคมเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคมนะครับแล้วก็สัปดาห์นี้คาดว่าการเคลื่อนไหวของราคาทองคำจะร้อนแรงไม่แพ้สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเพราะว่ามีหลากหลายสถานการณ์สำคัญที่จะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณวรุต รุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดมาดูมุมมองคุณวรุตเลยครับว่าแต่ละสถานการณ์จะส่งผลต่อราคาทองคำอย่างไรบ้างและเราจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดีพูดคุยกับทางคุณวรุตเลยครับสวัสดีคุณวรุตครับ
สวัสดีครับคุณอนุสรณ์ครับ
โอ้ตอนเช้าราคาทองคำวันนี้แกว่งตัวแรงเหมือนกันนะคุณวรุตสัปดาห์นี้มีหลายเรื่องต้องติดตามเลย YLG ประเมินยังไงบ้างครับ
มองว่าภาพหรือโมเมนตัมของตัวราคาเนี่ยอาจจะมีลักษณะของการแกว่งในทิศทาง sideway ถึง sideway down นะครับ
ครับ
ก็พูดง่ายๆว่าอาจจะเห็นภาพการพักฐานของราคาลงต่อดังนั้นเนี่ยถ้าระยะสั้นอาจจะต้องซื้อที่แนวรับสำคัญพอราคาเด้งกลับหรือ
อืม
rebound กลับอาจจะทยอยแบ่งขายก่อนแล้วก็
ครับ
สำหรับนักลงทุนระยะกลางระยะยาวอาจจะต้องรอราคาพักฐานหรือฐานให้เสร็จแล้วค่อยเข้ามาเก็บสะสมเพิ่มเติมครับ
อือฮึเรามาดูเรื่องเลยคุณวรุตเรื่องของสงครามการค้ามองแนวโน้มยังไงบ้างครับ
ครับ ถ้าดูจากข่าวนะครับก็ต้องบอกว่ารัฐมนตรีคลังสหรัฐสกอตต์เบเซนต์นะครับ
อืม
ส่งสัญญาณว่าสถานการณ์สงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยมีสัญญาณคลี่คลายนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นการเปิดทางให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง
อืม
ที่จะพบกันในวันพฤหัสที่ 30 ที่เกาหลีใต้นะครับ
ครับ
ก็น่าจะสามารถตกลงหรือเจรจาภาคของสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยให้บรรเทาเบาบางลงนะครับ
อืม
ประกอบกับตลาดเนี่ยยังมองว่าการที่คุณทรัมป์เดินทางเยือนเอเชีย
อืม
พบปะหลายประเทศนะครับก็มาเลญี่ปุ่นเกาหลีใต้นะครับ
อืม
ทำให้มีการเจรจาทางด้านการค้าและก็เศรษฐกิจของกลุ่มประเทศดังกล่าวนะครับ
ครับ
ภาพดังกล่าวเนี่ยก็เลยทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมของสกุลเงินในภูมิภาคเอเชียเนี่ยกลับมามีสัญญาณของการแข็งค่านะครับ
อืม
จนเป็นปัจจัยที่กลับมาทำให้บาทของไทยเนี่ย แข็งตามไปด้วยก็เลยเป็นอีกหนึ่งปัจจัยครับที่กลับเข้ามากดดันในส่วนของตัวราคาทองไทย
อืม
ให้ปรับฐานและเป็นการอ่อนตัวลงค่อนข้างเยอะในช่วงเช้าวันจันทร์นี้ซึ่งถ้าเราดูจริงๆเนี่ย Gold Spot ไม่ได้มีการแกว่งมากนักนะครับ
ครับครับ
แต่ว่ามันที่มีลักษณะของการแข็งค่อนข้างมากเนี่ยก็เลยเป็นสัญญาณตัวหนึ่งครับที่ทำให้ตัวราคาทองคำแท่งของไทยเนี่ยอ่อนตัวเป็นการปรับฐานลงมาค่อนข้างมากครับ
อือฮึอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของประชุมเฟดสัปดาห์นี้ confirm ไหมครับ 0.25%
ต้อง confirm ครับว่าน่าจะเห็นการปรับลดดอกเบี้ยสัก 25 basis point ในรอบนี้นะครับ
อืม อือฮึ
แล้วก็น่าจะเห็นการปรับลดอีก 25 basis point ในวันที่ 10 ธันวาคม
ครับ
ตรงนี้เนี่ยตลาดให้น้ำหนักในระดับ 95-96% เลยในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยทั้ง
อืมอืม
2 ครั้งนะครับ
ครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ตลาดโฟกัสหรือจับตาสำหรับการประชุมธนาคารกลางสหรัฐรอบนี้ครับ
ครับ
สิ่งที่ตลาดโฟกัสหรือจับตาก็คือการยกเลิกมาตรการ QT
อา
มาตรการ QT เนี่ยคือการหยุดดึงเงินออกจากระบบมานะครับ
ครับ อือฮึ
ซึ่งเฟดเนี่ยดึงเงินออกจากระบบมาแล้วสักระยะหนึ่งตลาดมองนะครับว่าถ้ามีการหยุดทำ QT จริงแล้วดอกเบี้ยก็ลดลงด้วยนะครับก็เท่ากับปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยจะเพิ่มขึ้น
ครับ อืม
ก็น่าจะทำให้ตัวทองคำเนี่ยได้รับอานิสงส์นะครับทางนี้เนี่ยตลาดรอดูความชัดเจนเกี่ยวกับการหยุดทำ QT นะครับว่าจะชัดเจนมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยประธานเฟดคุณโจโรมพาเวลส่งสัญญาณนะครับว่า
อืม
QT เนี่ยจะสิ้นสุดในช่วงปลายปี 2025 แล้วก็จะทำ
อืม
QT ไม่เกินต้นปี 2026 ดังนั้นเนี่ยตลาดหวังว่าถ้ามีการประกาศหยุดทำ QT ที่มีความชัดเจนซึ่งถ้าเราดูแล้วการประชุมของเฟดก็เหลืออีก2ครั้งนะครับก็คือเดือน 10 กับเดือน
อืมอืม
12 ก็น่าจะเป็นปัจจัยบวกกับตัวทองคำแต่ถ้าไม่ได้มีการประกาศยุติการทำ QT นะครับก็มองว่าแนวโน้มการปรับลดดอกเบี้ยในระดับ
อืม
50 basis point เนี่ยตลาดทองคำอาจจะไม่ได้ตอบรับอะไรมากนักอย่างไรก็ตามการลดดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐแล้วก็การหยุดทำ QT นะครับไม่ได้ส่งผลบวกกับทองคำเพียงอย่างเดียว
อืม
แต่ว่าส่งผลบวกกับการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงด้วย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยการที่เฟดจะหยุดทำ QT ก็ต้องบอกว่าสินทรัพย์เสี่ยงหรือตัวตลาดหุ้นเนี่ยก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ
อืมอืมอืม
ก็อาจจะไม่ได้เอฟเฟกต์หรือดันให้ตัวราคาทองคำปรับตัวขึ้นแรงมากนักประกอบกับการเปิดเผยผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนของตลาดหุ้นวอลล์สตรีทใน
ครับ
quarter 3ที่ทยอยประกาศออกมาก็พบว่าแนวโน้มผลประกอบการค่อนข้างดีนะครับ
อืมอืม
ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นครับว่าแนวโน้มผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนที่ดีก็จะทำให้นักลงทุนเลือกนะครับว่าจะลงทุนทองดีหรือลงทุนหุ้นดี
อืมอืม
ในภาวะที่เฟดปรับลดดอกเบี้ยประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็เลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ทำให้ตลาดมองว่าดังนั้นน่ะทองกำลังพักฐานแต่หุ้นเนี่ยอาจจะได้รับผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีจากแนวโน้มกำไรที่มีการเปิดเผยออกมานะครับ
อืม อืมอืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะโยกเงินไปลงทุนเราก็อาจจะมีการแบ่งเงินลงทุนเนี่ยไปลงทุนในหุ้นเยอะหน่อย
อืม
ถ้าเฟดมีการส่งสัญญาณผ่อนคลายนโยบายการเงินจริงนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่ ยังคงกดดันทองคำอย่างไรก็ตามสัปดาห์นี้นะครับจะมีการเปิดเผยผลประกอบการหุ้น
อืม
ในกลุ่มเทคนะครับ
เจ็ดนางฟ้าเลยเนาะ
ใช่เจ็ดนางฟ้าเลยครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
Meta Micro
ครับ
Alphabet Amazon Apple นะครับ
อืมอืม
ก็ตลาดเนี่ยคาดหวังว่าจะมีผลประกอบการที่ค่อนข้างดีนะครับภาพการคาดการณ์เกี่ยวกับผลประกอบการที่ดีเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงกดดันทองคำอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลายคนก็มองว่าหุ้นกลุ่มเจ็ดนางฟ้าหรือกลุ่มเทคเนี่ย
อืม อืมอืม
ก็เป็นฟองสบู่หรือเปล่าหรือ
<chuckles> ครับครับ
เป็นลักษณะของการผลประกอบการเนี่ยเติบโตเร็วแล้วก็แรงเกินไปหรือเปล่า
อืม อืมอืม
ประเด็นดังกล่าวก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่ตลาดจับตาครับเพราะว่าถ้าผลประกอบการออกมาแข็งแกร่งจริงแล้วก็ ทั้งรายได้และกำไรดีจากรายได้ดีนะครับก็มองว่าภาพของหุ้นที่มีการปรับตัวขึ้นมาจะไม่ใช่ฟองสบู่เพราะว่าเขาขึ้นมาจากการขายของที่ดีแล้วก็ขายของแล้วก็มีกำไรนะครับ
อืม อืม ครับ อืมอืม
ดังนั้นเนี่ยก็สมเหตุสมผลแต่ถ้าปรากฏว่ารายได้ก็ไม่ดีผลกำไรกิจการก็ไม่ดีค้าขายก็ไม่ดีแต่ราคาหุ้นเนี่ยเกิดขยับหรือปรับขึ้นอย่างร้อนแรงนะครับภาพดังกล่าวเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าหุ้นกลุ่มเทคเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มเข้าสู่ภาวะฟองสบู่ได้เหมือนกันครับ
อืม คุณบรุษพูดเหมือนกับว่าหุ้นก็ดีตัวอื่นสินทรัพย์เสี่ยงอื่นๆก็ดีหมดแต่ทองคำก็ดูเหมือนจะดีด้วยเหมือนกันถูกไหมครับอย่างนี้นักลงทุนอาจจะมีการแบ่งพอร์ตไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงบ้างก็ราคาก็อาจจะลงไม่ลึกอะไรอย่างนี้ป่ะครับถูกไหมครับราคาทองคำ
ใช่ครับส่วนหนึ่งเนี่ย YLG ยังเชื่อว่าการพักฐานของตัวราคาทองคำเนี่ยราคาจะยังคงปรับฐานหรือเป็นการอ่อนตัวลงไม่ลึกนะครับ
อืมอืม
เพราะว่าภาพของวานิชธนกิจขนาดใหญ่เนี่ยยังมองหรือยังประเมินภาพราคาทองคำในปีหน้าเนี่ยที่ อยู่ใกล้ๆกับระดับ
อืมอืมอืม
4,900 เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออน 5,000 เหรียญแล้วก็บางเจ้าก็ให้ไป
อืม
5,000 กับ 50 เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนแล้วนะครับ
ครับ ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย การที่วานิชธนกิจขนาดใหญ่เนี่ยยังคงมีมุมมองเชิงบวกกับราคาทองคำในระยะกลางระยะยาวอยู่ก็ยังถือว่าภาพของตัวราคาทองคำเนี่ยอาจจะอ่อนตัวหรือย่อตัวลงไม่เยอะ
อืม ครับ
พอเราหันไปมองเหตุผลที่วานิชธนกิจขนาดใหญ่เขายังคงให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมทองคำที่ยังคงเป็นบวกต่อ
อืม
ก็พอเราไปหันไปมอง
ครับ
เหตุผลที่วานิชธนกิจขนาดใหญ่นะครับเขา ยังมองว่า
อืม
ตัวราคาเนี่ยน่าจะไปแตะ all time high ใหม่แล้วก็ยังขึ้นต่อได้ปีหน้านะครับก็ดูแล้วก็ยังสมเหตุสมผลนะครับประเด็นแรกก็คือภาพสงครามการค้าแม้ว่าจะคลี่คลายในระยะสั้นแต่แนวโน้มหรือความขัดแย้งทางด้านการค้าเนี่ยก็พลิกไปพลิกมานะครับเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย
อื ม ครับ อืม อืมอืมอืมครับครับ
ทรัมป์ก็เคยเปลี่ยนมิตรเป็นศัตรูเคยเปลี่ยนศัตรูเป็นมิตรมาแล้วนะครับ
<chuckles> ครับ ใช่ใช่ใช่
ตรงนี้เนี่ยตลาดก็ยังมองว่าทองคำก็ยังดูแล้วมีความผันผวนหรือมีเสถียรภาพมากกว่า
อืม
ขณะที่หันไปมองประเด็น สถานการณ์ government shutdown นะครับการปิดหน่วยงานภาครัฐณตอนนี้เองเนี่ยสถานการณ์ดังกล่าวก็ยังไม่ได้มีภาพของการคลี่คลายแล้วยิ่งเกิดการชัตดาวน์ที่ยืดเยื้อติดต่อกันยาวนานก็จะเกิดความเสี่ยงแบบลึกๆในระบบเศรษฐกิจนะครับ
ครับ อืม อืม ครับ
หรืออัตราการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยก็จะเผชิญกับความเสี่ยงหรือความผันผวนรวมทั้งประเด็น
อืม
government shutdown เนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงเสถียรภาพทางการเมืองในฝั่งสหรัฐนะครับ
อืม
ที่ยังคงไร้เสถียรภาพหรือทรัมป์เองก็ไม่สามารถควบคุม
อืม
ในส่วนของการโหวตงบประมาณต่างๆได้นะครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยที่ยังคงประคองทองคำเอาไว้รวมทั้งปัจจัยที่เรามองว่าอาจจะเป็นตัวไม้ดีไม้เด็ดมาดันให้ทองคำสามารถกลับไปขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ
อืม ครับ
ก็คือประเด็นความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครน
อาๆ
ซึ่งต้องบอกว่าท่าทีของคุณทรัมป์เนี่ยก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเวลานะครับเดี๋ยวเข้าข้างรัสเซียเดี๋ยวกลับมาเข้าข้างยูเครน
อื มๆๆ <chuckles> ครับครับ
ก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยไม่แน่ใจว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยประเด็นรัสเซียกับยูเครนเนี่ยจะเอาอย่างไรแต่สิ่งที่ตลาดเห็นก็คือรัสเซียกับยูเครนเนี่ยรบกันหนักแล้วก็หนักขึ้นนะครับ
อืม อืม
ขณะที่รัสเซียเองเนี่ยก็มีการเปิดให้ที่เป็นอาวุธหนักขึ้นทุกทีแล้วก็
อือฮึ อืมๆ
แสดงศักยภาพทางการสู้รบที่มีศักยภาพสูงขึ้นตลอดนะครับ
อืม
ล่าสุดเนี่ยรัสเซียก็มีการเปิดเผยอาวุธตัวใหม่ชื่อว่าบูเลเวสนิกนะครับเป็นขีปนาวุธขับเคลื่อนด้วยพลังนิวเคลียร์แล้วก็สามารถหลบหลีกการป้องกันหรือเขาเรียกกันว่าขีปนาวุธล่อนนะครับ
อืม อือฮึ อืม อืมๆๆ
ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าสามารถล็อกเป้าหมายระยะทางไกลได้กว่า 10,000 กิโลเมตรนะครับ
โอ้ อย่างงั้นเลยเหรอครับ
ใช่ครับแล้วก็
อือฮึๆ
ยังสามารถ ติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ได้ด้วยประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้ตลาดหวั่นวิตกนะครับซึ่งเราจะเห็นกันว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเยอรมนีเพิ่งประกาศ
อืม ครับ
แจกคู่มือให้กับประชาชน
<chuckles> อาๆๆ
ในการใช้ชีวิตในช่วงการเกิดภาวะสงครามนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่ตลาดเฝ้าระวังแล้วก็ยังคงทำให้นักลงทุนเนี่ยอยากจะเข้าซื้อหรือเข้าเก็บทองคำเมื่ออ่อนตัวลงมาแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราเริ่มเห็นพันธมิตรของรัสเซียอย่างเช่นจีนกับอินเดียนะครับเริ่มชะลอหรือหยุดซื้อน้ำมันแล้วก็พลังงานจากรัสเซียนะครับ
ครับ อืม อืมๆ ครับ
แล้วก็เห็นสหรัฐเนี่ยมีการคว่ำบาตรในส่วนของรัสเซียแล้วก็สหภาพยุโรปเนี่ยก็เริ่มชะลอการซื้อพลังงานจากรัสเซียเหมือนกัน
อืม ครับ
ประเด็นดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะบีบให้รัสเซียเนี่ยหันหน้าเข้าสู่โต๊ะเจรจานะครับ
อืม
ซึ่ง ภาพการเจรจาในสนามรบหรือท่าทีของตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ต่อประเด็นการสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่ายากต่อการคาดการณ์จริงๆเพราะว่ากว่าเราจะรู้เนี่ยหรือผลการเจรจาหรือการต่อรองจะทราบผลจริงๆเนี่ยสุดท้ายเราก็เห็นเคารพกันแล้วนะครับสุดท้ายเราก็เห็นสงครามเนี่ยมีภาพของการสงบไปแล้วดังนั้นเนี่ยก็อาจจะต้อง
อืม ครับ อืม อืม
ใช้ ในส่วนของการวางแผนการลงทุนอย่างรอบคอบ
อืม
หรือเป็นการกำหนดจุดซื้อจุดขายจากปัจจัยทางด้านเทคนิคเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนเพิ่มเติมครับ
ขอกลยุทธ์การลงทุนเลยครับ YLG แนะนำไงดีครับ
แนะนำถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้นนะครับอาจจะต้องรอการอ่อนตัวลงมาของราคาให้เข้าใกล้แนวรับสำคัญให้ได้มากที่สุดนะครับ
ครับ ครับ
แล้วค่อยเสี่ยงซื้อเล่นสั้นหวังทำกำไรจากการเด้งกลับหรือการ rebound กลับนะครับแนวรับที่
อืม
YLG ให้เนี่ยก็คือในโซนระดับ 4,000 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
ครับ
คิดเป็นทองไทยวันนี้เงินบาทแข็งค่าด้วยนะครับก็จะเป็นแนวรับ 61,900 บาทต่อบาททอง
อืม
ถ้าไม่หลุดยังลุ้นทองคำ rebound กลับหรือลักษณะของการเด้งกลับได้อยู่นะครับ
อือฮึ
แนวต้านระยะสั้นเนี่ยเรามอง 4,100 4,137 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นแนวต้านย่อยนะครับ
ครับ
ถ้าทำไม่ผ่านแบ่งขายเพื่อลดความเสี่ยงก็ 63,500 64,050 บาทต่อบาททองโซน 63,000 กลางๆ 64,000 ต้นๆถ้าไม่ผ่านแบ่งขายก่อน
ครับ
อย่างไรก็ตามถ้าเกิดผ่านหรือ breakout ระดับดังกล่าวได้แนวต้านที่จะทำให้แนวโน้มการพักฐานของราคาทองคำจบหรือจะกลับไปขึ้นอีกรอบนึง
อืม
คือ 4,188 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็พูดง่ายๆว่าถ้าราคาทิ้งตัวลงมาเด้งกลับหรือ rebound กลับจะต้องผ่าน
อืม
4,188 เรามองว่าการพักฐานถึงจะจบถ้าคิดเป็นทองไทยก็ประมาณ 64,150 บาทต่อบาททองคำนะครับ
อืมอืม
ดังนั้นเนี่ยแนวต้านต่างๆจะเป็นโซนขายหรือเป็นโซนทยอยลด position ลงสำหรับนักลงทุนที่ถือครองทองคำเอาไว้ส่วนหนึ่งอันนี้สำหรับนักลงทุนระยะสั้นนะครับที่ต้องการซื้อขายขายทำกำไรจากการแกว่งตัวแต่ถ้าราคาเกิดพักฐานจนหลุดระดับ
ครับ ครับ
4,000 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ลงไปนะครับ
อืม
ก็มองว่าอาจจะเห็นการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงต่อของราคาแนวรับถัดไปเนี่ยประเมินไว้ใกล้กับระดับ 3,940 เหรียญถึงระดับ
ครับ
3,875 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
อือฮึ
โซนดังกล่าวเนี่ยก็อาจจะเห็นทองไทยลงไปแตะแถวๆระดับ 69,950 59,950 บาทต่อบาททองในโซนใกล้กับระดับ
อืม
60,000 บาทต่อบาททองก็มองว่านักลงทุนระยะกลางระยะยาวเนี่ยยังสามารถทยอยเก็บหรือทยอยสะสมเพิ่มเติมได้เพราะว่าถ้าดูจากทองไทยที่ไป
อืม
all time high 67,400 บาทต่อบาททองนะครับ
อืมอืม
ก็ตีเป็นตัวเลขกลมๆลงมา 60,000 บาทลงมา
<chuckles> ครับ
7,400 บาทต่อบาททองแล้ว
อืมอืม
ก็เยอะอยู่
ก็ควรต้องเก็บใช่ไหมครับ
แต่ ก็สามารถเก็บได้เพราะว่าคนที่ขายไปแล้วนะครับเขาก็จะมีแกปให้สามารถเข้าซื้อแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมว่าทองปีนี้เนี่ยบวกขึ้นมา
อืม อืม
20,000 กว่าบาทนะครับ
ครับ
ลงมาแค่ 1 ใน 3 หรือลงมาแค่ 7,000 กว่าบาทเนี่ยก็ถือว่าลงไม่เยอะภาพรวมโดยรวมของตัวราคาทองคำเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นภาพโดยรวมที่ยังค่อนข้างสดใสอยู่ขณะที่
อืมๆ อืม อืม
Gold Spot เนี่ยปีนี้เนี่ยทองคำมีการขยับหรือมีการบวกขึ้นมาประมาณ
พัน
1,700 กว่าเหรียญนะครับ
ครับใช่ครับ
ก็ถ้าเป็นลักษณะของการพักฐานหรือเป็นการอ่อนตัวลงมาบ้างเราก็เลยมองว่าการปรับฐานสัก 600-700 เหรียญเนี่ย
อืมๆๆ
ก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดอะไรครับ
ครับมันไม่ได้ว่าจะลงแล้วหยุดนะคุณวรุตมันช่วงปลายปีมันยังมีโอกาสขึ้นต่อได้ถูกไหมครับ
ทั้งนี้เนี่ยทองจะพักฐานยาวแค่ไหน
อืม
หรือจะลงต่อเลยหรือเปล่าเนี่ย YLG แนะนำว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตามเหตุและปัจจัย
ครับ
ถ้าปัจจัยพื้นฐานยังคง support หรือสนับสนุนตัวทองคำอยู่
อืม
กระแสการคาดการณ์เกี่ยวกับแนวโน้มหรือโมเมนตัมของทองคำที่บอกว่าจะไป 4,500 4,900 หรือ
อืมๆ
5,000 กว่าเนี่ยในปีหน้าก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้อยู่
อืมๆ
แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามปัจจัยไม่ได้สนับสนุนหรือไม่ได้มีพื้นฐานเกี่ยวกับ แรงหนุนหรือแรงพยุงนะครับปัจจัยบวกต่างๆเนี่ยเริ่มจางหายหรือสถานการณ์ความตึงเครียดต่างๆทางเศรษฐกิจทางความขัดแย้งทางด้านภูมิรัฐศาสตร์นะครับเริ่มบรรเทาเบาบางหรือผ่อนคลายไปเนี่ยทองคำก็อาจจะมีแรงซื้อหรือแรงดันในระดับที่ค่อนข้างจำกัดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยYLG
ครับครับ อืม
ก็ยังมองว่าในระยะยาวเนี่ยแนวโน้มหรือโมเมนตัมของการปรับลดดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐรวมทั้งการเปลี่ยนผู้ว่าการเฟดการเปลี่ยนประธานเฟดนะครับก็น่าจะยังคงเป็นปัจจัยหลักในการประคับประคองหรือพยุงตัวราคาทองคำเอาไว้ซึ่งก็มองว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็น่าจะยังคงเป็น
อืม ครับ อืม อืม
แรง support หรือแรงหนุนให้ตัวราคาทองคำเนี่ยก็ยังมีภาพหรือโมเมนตัมในระยะกลางระยะยาวที่สดใสอยู่ครับ
โอเคขอบพระคุณมากครับคุณวรุตครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณวรุต รุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ซึ่งมุมมองของคุณวรุตก็ยังมองว่าราคาทองคำยังคง sideway ถึง sideway down เล็กๆนะครับปัจจัยเสี่ยงในสัปดาห์นี้มีอยู่3เรื่องก็คือเรื่องของสงครามการค้าซึ่งการเจรจาเบื้องต้นก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับต้องไปรอดูนะครับระหว่างผู้นำ2ประเทศสหรัฐและก็จีนจะตกลงกันได้ตามที่เจ้าที่เบื้องต้นที่ได้พูดคุยกันไว้หรือไม่นะครับตรงนี้จะส่งผลต่อราคาทองคำค่อนข้างจะรุนแรงมากเลยทีเดียวนะครับปัจจัยต่อมาก็คือเรื่องของสงครามภูมิรัฐศาสตร์นะครับรัสเซียยูเครนแม้ว่าเราจะไม่ค่อยได้ยินข่าวสารการสู้รบมากนักแต่ว่าสถานการณ์จริงยังคงมีการสู้รบอย่างดุเดือดนะครับรัสเซียเองก็ยังมีการเปิดตัว อาวุธใหม่ๆเข้ามานะครับขณะที่ประธานาธิบดีทรัมป์เองก็ได้มีการท่าทีที่เปลี่ยนไปนะครับสำหรับสถานการณ์รัสเซียกับยูเครนก็ยังไม่มั่นใจว่าจะลงเอยกันอย่างไรเรื่องที่3ก็คือเรื่องของ US government shutdown นะครับตรงนี้ยังคงยืดเยื้อต่อนะครับแสดงเห็นถึงเสถียรภาพทางการเมืองของสหรัฐที่ยังไม่ค่อยสู้ดีและอาจจะส่งผลต่อสภาพเศรษฐกิจด้วยนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของการประชุม FOMC ในช่วงกลางสัปดาห์นี้นักลงทุนคาดการณ์กันแน่นอนนะครับลด 0.25% ทั้งเดือนตุลาคมและก็เดือนธันวาคมแต่สิ่งที่นักลงทุนเฝ้ามองมากกว่านั้นก็คือเรื่องของการปิดการยุติมาตรการ QT นะครับต้องรอดูว่าเฟดจะเริ่มดำเนินการเมื่อไหร่หรือจะมีมุมมองหรือจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรบ้างซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญนะครับที่นักลงทุนเฝ้าจับตาดูอยู่ซึ่งทั้ง 3-4 เรื่องนี้ครับจะส่งผลต่อราคาทองคำโดยตรงนักลงทุนวางแผนด้วยความระมัดระวังด้วยครับราคาทองคำไทยยังรับแรงกดดันเพิ่มเติมจากเงินบาทที่แข็งค่านะครับทำให้ราคาทองคำก็ค่อนข้างจะปรับลดลงมาเยอะพอสมควรนะครับลองดูจุดแนวรับนะครับซื้อสะสมได้เลยยาวทองคำยังคงเป็นขาขึ้นที่ชัดเจนอยู่นะครับมีปัจจัยหลายๆปัจจัยคอยอยู่นักลงทุนวางแผนด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับนี่คือข้อมูลที่โกลาวหยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ